เอ๊ะ แล้วคุณรูมิล่ะ อ๋อใช่ วันนี้เธอมีเรียนเช้านี่ ฉันเองก็ด้วย วันนี้ล่ะเช้าแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะ อรุณสวัสดิ์อิจิโกะ
ยายแล้วทำไมนาฬิกาไม่ปลุกล่ะ
ขอโทษนะ แต่ว่าถ้าเราไปตอนนี้ก็น่าจะยังเข้าเรียนทันอยู่
เรื่องนี้น่ะช่างมันเถอะนะแต่ป่านนี้คาเฟ่กับร้านขายข้าวคงปิดไปแล้ว ไม่นะฉันต้องรีบแล้วล่ะ
หน่อยสินะ
ไม่ทันแล้วแน่ๆเลย อย่าโอ๊ยไปไปไป
นี่ทำอะไรของเธออยู่นะคุณอามาโนะ
อะคุณผู้ดูแลอรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์อะไรกันล่ะฮะนี่มันกี่ครั้งแล้วที่เธอตกบันไดลงมาแบบนี้
เย้ยขอโทษค่ะ
ห้ามวิ่งบนทางเดินอีก
ค่ะ
นี่เป็นแบบนี้บ่อยๆก็เพราะเธอตื่นสายนั่นแหละก็นอนให้มันเร็วๆซะตื่นเช้าได้ยังไงล่ะ
เย้ย เธอเริ่มบ่นอีกแล้วสงสัยได้อีกยาวแง่ๆเลยอะ
นี่ฟังอยู่หรือเปล่าคุณอามาโนะ
ค่ะฟังอยู่ค่ะต่อไปนี้หนูจะไม่วิ่งบนทางเดินอีกแล้วนะคะงั้นขอตัวไปที่คาเฟ่ก่อนนะคะ
อิจิโกะเดี๋ยวเข้ารีบๆหน่อยสิเร็วๆเข้า
ป่านนี้ปิดไปแล้วล่ะ
ไม่จริงนะ วันนี้ฉันไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
ตอนนี้แหละทางว่าไปหมดแล้ว
นี่ช่วยไม่ได้นะงั้นรอสักเดี๋ยวแล้วกัน
หิวจังเลยอ่ะ
ตอนนี้เลอเตอร์ด้วย
อ้าวกินนี่ระหว่างที่พักก็แล้วกันนะ
เอ๊ะ จะดีจริงๆเหรอคะ
รีบๆไปเถอะจ้า
ขอบคุณมากเลยค่ะงั้นไปก่อนนะคะ
ระวังตัวด้วยนะ
เข้าใจแล้วค่ะ
เอาโอ
ยาย้
ย เฮ้ยจริงๆเลยนะ
ไม่เป็นไรหนูชินแล้ว
ふわふわふわり甘くてとろけちゃう幸せをあげるよ夢色のパティシエ。チャンスの扉開けた時から気分上々。ようこそスイーツの王国へ。はじめはね、下手っぴでもめげずに日々精進。負けるなあたしクラッシュ。 My dream 磨けば光る宝物。チェリー力貸して。泣きたくなれても笑顔になれる魔法、おいしいを作るって思い切り楽しい。ふわふわふわり甘くてとろけちゃう幸せをあげるよ、夢色のパティシエ。夢に。
นี่คุณอามาโนะล่ะ
ยายบ้านั่นมาสายงั้นเหรอ
ขอโทษด้วยนะที่มาสาย
มาทันเวลาพอดีเลยนะอิจิโกะจัง
เกือบจะไม่ทันซะแล้วล่ะ
ตื่นสายเหรอ
<laughs> อย่า คือว่ามีปัญหานิดหน่อย เอ๊ะ วันนี้จะเรียนทำบาโมคูเฮนใช่ไหมนะ
บาคูเฮนต่างหากเล่า
บาบูเฮนต่างหากล่ะ
บามคูเฮนเหรอ ตอนขนมหวานสมบูรณ์แบบในคำสัญญา เอ๊ะ ไม่ได้จะใช้กระทะทำหรอกเหรอ หรือว่าใช้เตาอบล่ะ
นี่ อย่างน้อยก็น่าจะศึกษาหรืออ่านวิธีการทำบาคูเฮนมาสักหน่อยนะ
อาจ้าแต่
ถ้างั้นลองเรียนรู้วิธีทำซะนะครับ
ขั้นตอนแรกมาเริ่มที่การตีแป้งแล้วกันนะ เอาละผสมแป้งเสร็จแล้ว
เอ๊ะเจ้าเครื่องใหญ่ๆที่เหมือนเตาอบพิเศษเนี่ยเอาไว้ใช้อบบามคูเฮนเหรอ
เราจะเทแป้งดิบทั้งหมดลงไปในนี้ หลังจากนั้นเราก็จะราดแป้งดิบลงบนแท่งนี้ และปล่อยให้มันอบไปอย่างช้าๆ
ดูน่าสนใจจังเลยขอฉันลองทำบ้างนะ
เธอจะราดอีกชั้นลงไปได้ก็ต่อเมื่อชั้นที่แล้วอบเสร็จ
โอเค
เธอจะต้องเทซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นเป็นวงกลมเหมือนกับลายบนขอนไม้
บามคูเฮนคือชื่อภาษาเยอรมัน ความหมายก็คือเค้กขอนไม้ยังไงล่ะ
เอ้ย ฉันยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะเนี่ย ถึงแม้ว่าผู้ดูแลหอใช้ขนมมาก็เถอะ ต้องทำให้เสร็จเร็วๆ แล้วก็กินไปพร้อมๆกันแล้วนะ รีบๆ ใหญ่ขึ้นเร็วๆเข้านะ
นี่เธอราดมากไปแล้วนะถ้าเธอทำแบบนั้นแล้วก็
เอ๊ะ ใจ
ให้ตายสิแค่เพราะว่าอยากจะให้ได้กินเร็วๆก็เลยราดแป้งไปเรื่อยๆเนี่ยนะบ้าหรือเปล่าเนี่ย นี่มันไม่ใช่วงลายไม้แล้วแต่เป็นเปลือกไม้ต่างหาก
อานะอานะทุกคนก็ต้องผิดพลาดกันได้นี่
เห็นใจเธอจริงๆเลย ไม่ได้กินข้าวเช้าเพราะว่านอนตื่นสายเนี่ย
เป็นไปไม่ได้เลยนะที่จะให้อิจิโกะทำอาหารเช้าๆได้นะเจ้านะ แล้วใครกันล่ะที่เป็นต้นเหตุให้ฉันนอนตื่นสายนะ
เดี๋ยวอุ้ย
อ้าวอรุณสวัสดิ์อิจิโกะจัง
คุณโอมิ
โทษทีนะฉันต้องตื่นเร็วกว่าปกติเพราะเป็นเวรเตรียมอุปกรณ์เลยปลุกเธอไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกผู้ดูแลหอให้ขนมฉันมาด้วยล่ะคงมีแรงอีกหลังจากกินเสร็จน่ะ
อ๋อ นั่นบามคูเฮนไม่ใช่เหรอลายไม้เรียงเป็นชั้นดูสวยดีจังเลยนะ
อร่อยจังเลย รู้สึกนุ่มและมีรสชาติล้ำลึกกว่าเค้กปกติตามร้านที่มักจะแห้งและแข็ง แล้วก็ยังรู้สึกเหมือนกำลังได้รับการให้กำลังใจเลยนะ
ขอผมลองชิมบ้างได้ไหม
อืม อืม เจ้านี่อร่อยจริงๆด้วยละ
สมกับเป็นขนมที่ผู้ดูแลทำเองเลยใช่ไหมล่ะ
เอ๊ะทำเองเหรอ
ใช่แล้วอิจิโกะจังกับผู้ชายคงไม่รู้เรื่องนี้สินะทุกๆปีนักเรียนใหม่ที่เข้ามายังหอพักหญิงจะได้รับขนมต้อนรับที่คุณผู้ดูแลทำเองด้วยล่ะ มันสุดยอดมากๆเลยและยังทำให้ทุกคนนะกระตือรือร้นที่จะได้เรียนทำขนมมากขึ้นด้วยล่ะนะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองฉันเข้ามาที่นี่ตอนกลางเทอมนี่
ดีจังนะผู้ดูแลของทั้งสองหอแต่งงานกันแท้ๆแต่คนที่หอชายกลับไม่เคยทำเลยอ่ะ
เอ๊ะแต่งงานกันเหรอผู้ดูแลของหอชายกับหอหญิงนั่นเหรอ
ยังไม่รู้อย่างนั้นเหรอดูสิมันมีกระท่อมอยู่หลังหนึ่งในป่าใกล้ๆกับหอพักใช่ไหมล่ะ
เพิ่งจะเห็นเหมือนกันนะ
ทั้งสองคนอาศัยอยู่ที่นั่นนั่นแหละ
แต่เขาทำมาได้ยังไงกันน่ะ ดูไม่เหมือนว่าได้ใช้เตาอบแบบพิเศษสำหรับบามคูเฮนเลยนะ
แปลว่าทำจากกระทะงั้นเหรอ
จะต้องมีฝีมือดีมากๆเลยนะ
นั่นสินะ
นี่ถ้าอย่างนั้นหลังเลิกเรียนเราลองไปถามว่าทำได้ยังไงกันดีไหมล่ะ
ทำแบบนั้นจะดีเหรอ
เอ๊ะ
ผู้ดูแลหอพักหญิงน่ะเป็นที่รู้กันว่าเป็นคนน่ากลัวมากถ้าไปกวนเธอเข้า
ครั้งล่าสุดที่ฉันจะไปยื่นใบลาหยุดของเธอให้ก็ถูกเขาจ้องสายตาดุๆใส่ด้วย
สบายสบายนะฉันไม่กังวลเรื่องนั้นหรอกเพราะว่าฉันถูกดุอยู่บ่อยๆอยู่แล้วก็เลยชินน่ะ
ขออนุญาตนะครับ
จะอยู่หรือเปล่านะ
อาจอยู่ที่หอก็ได้
พูดอะไรของคุณ คุณมันแย่ที่สุดเลย
ผู้ดูแลคะ คือ
โทษทีนะฉันกำลังย้ายบ้านอยู่
รอเดี๋ยวสิฮารุเอะฟังที่ฉันพูดก่อน
ฉันไม่อยากจะฟัง ไม่มีอะไรที่ต้องพูดกันแล้วล่ะ
ก็อย่างที่บอกนะทำไมเธอถึง
คนคนนั้นคือผู้ดูแลหอชายใช่ไหม
ดูเหมือนสามีภรรยาจะทะเลาะกันละสินะ
เธอทำแบบนี้ไม่ถูกนะ
ต้องไปหยุดเขา
สิ
อย่าไปยุ่งเรื่องในครอบครัวคนอื่นเขาจะดีกว่านะ
เรื่องมันไม่เป็นอย่างที่เธอคิดเลย
ไม่ว่าจะพูดอะไรก็ไม่มีทางหรอกนะฉันตัดสินใจแล้วจะย้ายออกไป
ย้ายอย่างนั้นเหรอจะย้ายไปไหนล่ะคะ
หอพักหญิงน่ะสิ
หอหญิงเหรอ ของฝันมัธยมนะ มันใกล้มากเลยนะ อ๋อ